นี่คือกิจกรรมบอร์ดเกมไนท์สัญจรครั้งที่หนึ่งครับที่ร้านลาลาเล่นกับเกมที่ชื่อว่า Splendor ในชื่อภาษาไทยว่าคนขนเพชร แถมแถมแถมนี่ซ้อมมาดี <laughs> และนี่ก็คือผู้ร่วมสมัครเข้าแข่งขันทั้งหมดนะครับการแข่งขันคราวนี้เราจะกำหนดไปที่ผู้ชนะต้องถึงยี่สิบเอ็ดแต้มก่อนโต๊ะหนึ่งจะเล่นสี่คนนะครับที่หนึ่งจะได้สามแต้มคนได้ที่สองได้หนึ่งแต้มคนที่สามที่สี่ได้ศูนย์แต้มรอบแรกเสร็จปุ๊บก็จะมีการคล้าเกิดขึ้นทีมพวกผมจะแทรกตัวเข้าไปเพื่อเอาชัยชนะของแต่ละโต๊ะมา ปรบมือพี่หญิงหน่อย อันนี้เป็น แฟนใหม่ผมเองนะครับผม อ๋ออ๋อ ครับ พี่หญิงนะครับเป็นเจ้าของร้านลาเล่นนะครับขอบคุณพี่หญิงที่เอ่อวันนี้ได้ให้เรามาใช้สถานที่ด้วยมีอะไรอยากจะพูดนิดนึงนะกล่าวเปิดงานหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้คนก็มาเยอะนะคะ ก็อยากให้บรรยากาศมันสนุกสนานก็ขอให้ทุกคนแบบ enjoy กับ Splendor Game วันนี้นะคะ
อืมไม่ต้องกลัวว่าแพ้รอบแรกจะขายขี้หน้าเขาไม่เป็นไรครับมีคนขายขี้หน้ากับเราเยอะมากเลย นะครับทุกคนประจำตามโต๊ะได้เลยครับขอบคุณครับเย้ ตัวไอ้ตรงมึงคิดบ้างไหมเนี่ย
ไม่คิด ไม่ได้ยินเลยพูดดังๆนิดนึง เออทางนู้นมียาแก้เครียดไหมครับทางนี้เครียดมากครับ
กูกัดแล้วจนจะถึงนิ้วแล้ว
แต่ทางนี้นิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเรนครับ
เรน สวัสดีครับ มาจากเกาหลีเลยนะคะ ดูจาก costume เออ
韓国じゃねえよ。
เออ
バカにすんなよ。
เขาบอกว่าสวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจมากๆเลยที่มาเก็บบอร์ดเกมไนท์สัญจรครั้งที่หนึ่งไอ้เหี้ยวะ
และนี่คือโฉมหน้าผู้ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศกับเกม Splendor ครับผม หนึ่งในสี่คนนี้ครับจะมีคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ชนะการแข่งขัน Splendor ในกิจกรรมบอร์ดเกมไนท์สัญจรครั้งที่หนึ่งที่ร้านลาลาเล่นนะครับบางคนอาจจะมีการพ่ายแพ้บ้างในเกมที่หนึ่งแล้วสามารถตีตื้นกลับมาได้บางคนอาจจะโดนลวนลามเยอะหน่อยเพราะหน้าตาดีเฮ้ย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 เรามาดูกันครับว่าสี่คนนี้ครับคุณยูคุณปายคุณแบงค์คุณโน้ตใครจะเป็นผู้ชนะเลิศกับเกม Splendor ปรบมือ โอเคครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยครับเชิญครับ เอาละครับ เราก็ได้ผู้ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วครับ กับกิจกรรมบอร์ดเกมไนท์สัญจรครั้งที่หนึ่งกับเกม Splendor ครับ และผู้ชนะก็ได้แก่ น้องโน้ต เป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูสีมากๆในเกมสุดท้ายครับ เรียกว่าเพียงพริบตาเดียวก็เกิดการสลับผู้แพ้ผู้ชนะได้ และผู้ที่ได้รองแชมป์ครับก็คือน้องปลายเย้ไอจังหวะความตื่นเต้นของเกมสุดท้ายนี่มันคือมันต้องอยู่ช่วงไหนบ้างครับผม
โอ้อยู่ช่วงรอบสุดท้ายเลยครับ ตัดกันนี่คะแนนเดียว คะแนนที่เท่ากันด้วย แต่ว่ากราฟเหมือนผมน้อยกว่าเท่านั้นเอง
ก็คือเราจบด้วยคะแนนที่
เท่ากันครับ
แล้วแพ้ชนะกันยังไงครับ
ก็จำนวนการ์ดของผมจะการ์ดมากกว่าเพราะว่าเล่นสายฟาร์มเหมืองอะไรเงี้ยครับ
ผู้ชนะก็จะได้รางวัลนะครับ เป็นจริงๆไม่ได้เงินสดหรอกครับ ก็เป็นกระดาษธรรมดา สองพัน บาท เย้ยังไม่พอครับ ยังไม่พอเชิญผู้หญิงครับผมเชิญครับ และนี่ก็คือรางวัลพิเศษ
เป็นของแบบเล่นเกมที่ร้าน
อันนี้นี่คือถ้าจะมาเล่นเกมฟรีที่ร้านเนี่ยต้องถือใบนี้มาเลยนะครับ ใช่ครับ ถ้าไม่ถือใบนี้มาที่ร้านจะไม่ให้เล่น และรางวัลพิเศษสำหรับผู้ชนะก็คือ
แน่นอนค่ะ ก็ชุด Playmat Splendor แล้วก็โทเค็นค่ะ
สุดยอด อันนี้มันพิเศษยังไงครับพี่หญิงครับ
ก็ตัวเหรียญจริงๆตัวนี้มันจะเป็น translucent นะคะ มันก็จะเป็นแบบแบบใส
ใส
อ่า แบบใสก็จะเป็นพิเศษ อ่า แล้วก็จะมีตัว playmat ก็จะเป็นตัวเอาไว้แทนบอร์ด Splendor แทนที่เราจะต้องมาแบบวางเฉยๆ อันนี้ก็จะมีบอร์ดสวยงาม
อันนี้ที่ลาลาเล่มีขายไหมฮะ
ไม่มีขายค่ะ อันนี้เอาไว้แจกเป็นรางวัลเท่านั้น
โอ้โห สุดยอด อันดับสองครับ ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับ ก็ได้ หนึ่งพัน บาทจากบอร์ดเกมไนท์และทีวีมั้งเย้
ค่ะแล้วก็สำหรับเราเล่นนะคะ
เอามีครับ
ก็จะมีบัตรเล่นเกมเหมือนกันค่ะ บัตรสมาชิกแล้วก็เล่นเกมหนึ่งชั่วโมงฟรีหนึ่งชั่วโมง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เย้ต้องขอบคุณทางร้านลาเล่นมากครับ ที่ช่วยเหลือในเรื่องการจัดการในการแข่งขันครั้งนี้มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ของรางวัลด้วย ถ้ามีกิจกรรมอะไรดีๆอีก เราก็จะแจ้งให้ทราบกันอีกนะครับ กับบอร์ดเกมไนท์สัญจรครั้งที่สองอ่าน่าจะมี น่าจะมี
จะเป็นที่ไหนต้องติดตาม
ขอบคุณมากครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ บอร์ดเกมไนท์
ไม่ไม่ไม่เตรียมเขาหน่อยเหรอเนี่ย
ฮะ
ไม่เตรียมเขาหน่อย
เตรียมเตรียมว่าอะไร
บอร์ดเกมไนท์นี่เขานั่งอยู่นิ่งๆเลย
อ๋อเหรอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
บอร์ดเกมไนท์ กับเกมที่ชื่อว่า Splendor ครับ หรือชื่อภาษาไทยว่า คนขนเพชร แทมแทมแทม ตอนนี้เราอยู่กับผู้ชนะเกม Splendor ในกิจกรรมบอร์ดเกมไนท์สัญจรครั้งที่หนึ่งครับ
ครับ
ชื่อน้อง
โน้ตครับ
น้องโน้ตเนี่ยคือฝ่าฟันเอาชนะคนต่างๆมากมายเพื่อเป็นที่หนึ่งของเกม Splendor
สามสิบกว่าคน
แต่ว่าครั้งนี้น้องโน้ตต้องมาเจอกับพวกเรา
พูดซึ่ง
หกสมอง
ผู้ซึ่งตกรอบแรกตลอดทุกคนเลย
ใช่
ครับ
แต่ตอนนี้เราเรารวมตัว
เรารวมกันแล้วรวมกัน
รวมพลัง
เราคิดว่าถ้ารวมพลังกันแล้วเนี่ย
เราจะได้ที่สอง
ชนะแน่นอน
เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
อันเนี้ย Splendor เนี่ยเล่นยังไงบางคนทางบ้านอาจจะยังไม่รู้ว่า Splendor จริงๆเล่นยังไง
ครับ
อ้าวเฮ้ยมีคนมาสอนกูไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้เจ้าของร้านอ่ะ
เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
พี่หญิง
ร้านกำลังเก่งมืออยู่
เจ้าของร้านนั่งนี่อยู่
พี่หญิง
ไม่สนใจอะไรเลย
อ่าไม่ได้สนใจไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเขาถ่ายกันอยู่เนี่ย ไม่ได้เตรียมกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็รู้อะไรกันเราไม่มีสคริปต์
เอาไม่ได้เตรียมกันเลยดิ
<laughs> มันเล่นยังไงครับ Splendor เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอกจากเราจะได้ผู้ชนะแล้วอ่ะคือโน้ตเขาได้ของรางวัลพิเศษด้วยเป็นตัวนี้
ใช่ค่ะ
เราจะเอานี้มาเล่นเลยได้ไหมฮะ
อ๋อได้ค่ะแน่นอน
ได้ได้ถามโน้ตหรือยัง
เนี่ยต้องถาม
เขาอาจจะอยากเก็บใส่ซอง
เปิดได้เลยเปิดได้เลย
ถามเลยจะได้ดูว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้าง
แกะ ความ exclusive
จะได้แต่ละคนก็จะได้อิจฉากันนิดนึง
อ่า
อุ้ยสวยมาก
โอ้โห โอ้ยงอนกระตูดอีเป้ยอีกอะ
อ่ะ
ไอ้มันทำอะไร
ยางอย่างดียางอย่างดี
ใช่ก็จะเป็น playmat เอาไว้วางตำแหน่งการ์ดต่างๆอ่า
งั้นเราวางเราวางก่อนดีกว่า
นี่ยังไม่ทำอะไรให้เลยนะเนี่ย
ทำไม
งอนละ
มีถาดไหมตอนนี้
เราเล่นกันสองคน
อ่าอันนี้จะมีบอกค่ะเล่นสองคนตรงนี้ก็จะใช้สี่
สี่
สี่อัน
ใช่
อ๋อก็คือเราลุมโน้นเลย
ใช่
ไม่ใช่ลุมค่ะช่วยกันคิด
อ๋อช่วยกันคิด
อ่าช่วยกันคิด
มีแต่มึงแหละจะลุมเขาคนเดียว
เออ
ก็ในหนึ่งตานะคะเราจะเลือกทำได้หนึ่งอย่างในเกมนี้ก็คืออย่างแรกก็คือเลือกที่จะหยิบอัญมณีถ้าจะหยิบอัญมณีเนี่ยคือหยิบได้สามอันต้องเป็นสีที่แตกต่างกันอย่างเช่นหยิบ ตามสีนี้อ่าลงแล้วก็ผ่าน
อ่า แล้วหยิบสีเดียวกันสองอันได้ไหมครับ
หยิบสีเดียวกันสองอันได้ค่ะแต่ว่าสีสีนั้นต้องมีอย่างน้อยสี่ หนึ่งคนเล่นได้คนละหนึ่ง action แล้ว action ที่สองที่ทำได้ค่ะก็คือไปลงทุนในการ์ดอ่าโดยที่การ์ดเนี่ยก็จะมีเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามการ์ดแต่ละใบมีความหมายไงอย่างเช่นถ้าใบนี้อ่ะก็จะบอกอยู่ว่าเราต้องจ่ายอัญมณีสีดำสามแดงสองน้ำเงินสามจ่ายแล้วเนี่ยเลขข้างบนคือแต้มอย่างนี้คือจะได้แต้มหนึ่งแต้มเกมนี้ปกติก็คือจบเกมที่สิบห้าแต้มสิบห้าแต้มปุ๊บเล่นเป็นรอบสุดท้ายอ่าสมมติคนนี้เล่นครบแล้วมันเล่นเสร็จปุ๊บเขาครบแล้วสิบห้าแต้มอีกสองคนก็จะได้เล่นต่ออ่าเพราะฉะนั้นเหมือนเล่นได้ครบรอบอะค่ะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่เกมอาจจะจบเกินสิบห้าแต้มก็ได้
อ๋อเพราะว่าพลิกผันปึ๊บปึ๊บ่ตาสุดท้าย
ใช เพราะว่าเพราะว่าหยิบปุ๊บอาจจะได้สิบห้าแต่มี noble มาเพิ่มอ่าอาจจะได้เป็นสิบแปดอย่างนี้ก็เป็นไปได้ใช่แต้มอาจจะเกินสิบห้าส่วนข้างบนจะเป็นส่วนลดค่ะสมมติหมายถึงว่าครั้งหน้าจะซื้อการ์ดใบถัดไปอย่างเช่นสมมติหญิงจะซื้อใบนี้เป็นใบถัดไปหญิงก็จ่ายแค่น้ำดำน้ำเงินขาวสีแดงไม่ต้องจ่ายเพราะอันนี้มี
อาจจะชนะ
เรามีแล้ว
ส่วนลด ใช่ อันนี้คือ action ที่สองที่ทำได้ action ที่สามค่ะคือจองการ์ดไว้ก่อนนะคะสมมติว่า อยากได้ใบนี้มากเลย โอ้โห สี่แต้มเราก็สามารถหยิบอันเนี้ยเก็บไว้ก่อนในมือนะคะ แล้วก็จะมาหยิบทองอันเนี้ย
แถมทอง
แถมทองมาซึ่งทองในเกมนี้จะแทนโจ๊กเกอร์ค่ะ คือแทนเพชรสีอะไรก็ได้ แต่ว่าการ์ดในมือเนี่ยถือได้สูงสุดสามใบ ถ้ามากกว่านั้นก็คือจะหยิบไม่ได้ละเกมนี้สำคัญมากใน action แรกที่บอกว่าหยิบเพชรเอ่อจบ turn นะคะเอ่อถือเพชรได้ไม่เกินสิบอัน ถ้าหยิบแล้วเกินก็ต้องคืนให้ครบสิบทีนี้ใน Noble ค่ะจะเราจะได้แต้มพิเศษจากเขาโดยการที่ถ้าเราสะสมการ์ด อย่างเช่นอันนี้บอกว่าเราต้องมีการ์ดสีดำสี่ใบสีแดงสี่ใบอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยมีแดงอย่างเงี้ยเรียงอยู่สี่ใบอยู่แล้ว ถ้ามีดำสี่ใบเพราะฉะนั้น Noble คนนี้ก็จะมาอยู่กับเราฟรีๆเราก็เลยเพิ่มเป็นสามแต้ม
แต่ในกรณีนี้เนี่ยคือเนื่องจากโน้ตเก่งมาก
เราจะมีแต้มต่อเหรอคะ
ไม่มีเราไม่ไม่เชิงแต้มต่อครับเราเรียกว่าโกงหน้าด้านๆเลยว่าเราจะรวมหัวกันเนี่ยครับหกคนเนี่ย
หกหัวสมอง
หกหัวสมองเป็นหนึ่งเดียวโน้ตอย่างนี้ยอมไหมได้ไหม
ได้ครับได้ลองดู
ได้ ถ้าเราชนะจะเป็นยังไง
กระทืบโน้ต
เออถ้าเราชนะ
ไม่ปกป้องเหรอเนี่ย
เป้ยจะได้หอมแก้มโน้ต
อ่ะแต่ถ้าแต่ถ้าโน้ตชนะโน้ต
ได้หอมแก้ม
เป้ย
ดีดีลเลย
เออถามผมหรือยัง
ถามเขายัง
ลองดูนะลองดู
อ่ะได้ค่ะ
โอเคขอบคุณพี่หญิงครับ
ขอบคุณครับพี่หญิง
โอเค
เอาละเอาแล้ว
เราให้เกียรติ
ให้เกียรติ
เราเริ่มก่อน
เราเริ่มก่อน
โอเค
คือโกงทุกวิถีทางอ่ะเอาจริง
เฮ้ยเอาไงดีวะ
เอา
หยิบกันคนละเหรียญไหม
แผนดีกว่าเราบอก
แผนก่อน
ของเราดีกว่า
เราจะส่งไอ้เป้ยไปป่วนสมาธิ
ยั่วยวน
ยั่วยวนทำให้ไขว้เขว
กูไม่ชอบเลยอ่ะหน้าที่เนี้ย
ไหนลองสิ
แต่กูทำได้
โอ้เพื่อทีม
เพื่อทีม
อันเนี้ยจำใจจำใจ
เสียสละเลยเนี่ย
ๆเอ อ
นี่ อันเนี้ยเป็นของเราแน่นอนหยิบไปเลย เอาไหมสามอัน
นี่นี่เออ
เออสามอันพอ
ไม่เกิน
โอ้โหมึงโกงเรื่องคนแล้วมึงโกงเรื่องของอยู่แล้วเนี่ย
คือโน้ตอะไม่ต้องวางแผนเยอะให้จับผิดเอาดีกว่าเพราะมันจะโกงทุกวิถีทาง
อันนี้เราจะเอาใบนี้
อาจจะแบบนี้
เขาไม่รู้
เราไม่
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
เอา
เราก็หลอกไป
ถ้าผมไม่รู้ผมก็อ่ะสามเหรียญนี้แล้ว
เฮ้ย
คนละใบละ
จะวัดเขาจะวัด
มีเหตุผล
เฮ้ยคนละทางกับเรา
อ้าวเฮ้ย
ตาเราป่ะ
ตาเราแล้ว
ไอ้ตรงอ่ะตรงว่าไง
ตรงตรง
นี่เลยจองเลยของเรานี่จอง
เดี๋ยวนะมันมีคะแนนเลยมากมายให้มึงเหี้ยอะไรเนี่ย
เราต้องข่มเราเปิดเกิดก่อน
กลัวอะไรอ่ะ
เกิดว่าเนี่ยเริ่มคิดแล้วมันจะสู้ได้หรือเปล่า
เฮ้ยเราเกิดเลยเว้ยเราเกิดเว้ยเฮ้ยจ่ายหนึ่งละไอ้เกิดเว้ยเกิดแล้วเว้ย
โอเคจบแล้วครับ
เอ้ยยัง
อันนี้ดีอันนี้ดี
น้อง
เราจ่ายไปตั้งสี่อันเราได้อะไรมาเขียวมา
เขียวไอ้น้อง
ไอ้น้อง
เกิดมาก่อนเว้ย
ไอ้สองอยู่ยากนะเว้ย
อ้าวเอาเขียวด้วยแล้วกัน
เอาเขียวแล้วไม่คิดจะเอาเหลืองบ้างเหรอ
สายเหลือง
มองหาน้ำเงินหลายใบหลายใบ
ก็อีกอัน
เอาอะไรอีกอันหนึ่ง
เอาหรือพอแค่นี้
เอาแดงเอาแดงแล้วว่าแดงมาแดงมา
แดงมาแดงมา
มึงเอาเท่านี้เลยเหรอ
เฮ้ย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 ดักไหมดักไหมดักอยู่
ไปเลย
ดักไว้
เพราะวันนี้คงจบเที่ยงคืน
ดักไว้เฮ้ยเฮ้ย
มือ
เฮ้ยทำไรทำไรเฮ้ยมันสีเขียวเฮ้ยได้อีกแล้วสีเขียวอ่ะ
มันได้เขียวไปสอง
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
โอ้ยเพชรสามยังไม่ได้
ไม่พอไม่พอ
เมื่อกี้ที่เราดักใบนี้ทำไม
ดูได้ดูได้
ดูอะไรครับ
นี่ไงแทนแทนนี่ป่ะ
เอา
เอาเก็บเพชรมาก่อนเก็บเพชรมาก่อน
เก็บเขียว
เขียวขาวน้ำตาลไหมน้ำตาลไม่มีสีดำ
อ่าเฮ้ยเฮ้ยวางวางซ้อนๆเดี๋ยวเขาไม่ให้เขารู้เออวางซ้อนๆไว้
อีเป้ยไม่ช่วยคิดเลยอ่ะ
ไม่ไม่
กูช่วยอยู่
ช่วยยังไงไหนทำดิ
ช่วยอยู่ใช่ไหมคะ
เอานี่ไหม
ตาเขาตาเขาอยู่
เขาหยิบแล้วเขาหยิบแล้ว
เราเล็งอันที่มีคะแนนบ้างไหม
เราจองไหมจอง
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ในเกมบ้างไม่ใช่คุยเรื่องส่วนตัว
อันนี้มันคือนี่ช่วยนะนี่ช่วยอยู่
เกิดเลยเกิดเลย
เกิดเลยโชว์เลย
เกิด
อยู่บางแคแต่
เกิดไว้เกิดไว้
อยู่บางแคแต่แคบางคน
เกิดไว้
อะไรมาเล่นกันอยู่หงิกหงหงิกนี่ฟังเลย
นอนบ้านอยู่ไหนนะอ่ะไม่ได้
ตาโนตาโนตาโนต
โดนปวดเลย
เขาแล้วเราต้องรีบเอา
เฮ้ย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 
เอาสีแดงไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นสายเขียวว่ะเราจองไหมอ่ะจองเหลืองจองเหลือง
เราลองเล็งอันที่มีคะแนนบ้างไหม
นี่หลายรอบ
หน่อยนะคะแนนสักแต้มสองแต้มก็ยังดี
เปยว่าเปยว่าเขาพยายามที่จะเก็บแดงเพราะเขามีแดงสามเปยว่าจองไว้
เออมีเหตุผลมีเหตุผล
มีเหตุผล
มีเหตุผล
แล้วเปยแล้วเปยมองผัวเปยไม่ผิดหรอก
ความลับมากูไปล้วงความลับเข้ามาเยอะๆแล้วมาบอกทีม
ล้วงความ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เอามือล้วง
เห็นไหมเขาตันเมื่อกี้เขาเล็งอันนั้น
ตันเลยตันเลย
เห็นไหม
จองไว้
โอ้โหใบนั้นสี่แต้ม
เก็บไว้เป็นให้กับดัก
อย่ายอมมันจองเลเวลสามเราก็จองเลเวลสาม
ไม่ไม่เราเกิดเราเกิดเราเกิดน้ำเงินก่อนมาเป็นส่วนลดให้เราเราเกิดได้แล้ว
เกิดไม่ได้เกิดไม่ได้
เฮ้ยอันนี้ไงก็เอาเนี้ยไปไว้เกิดรอบหน้าไง
แล้วไม่เราไม่
เกิดได้นะนี่เกิดได้นะ
เออเราเกิดเราเกิดได้เลยดิ
เกิดเปล่าเกิดเปล่า
เกิดเลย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 
ขาวแดงดำอย่างเดียว
เออมา
เออวุ่นวายวุ่นวายดีกูชอบ
เราฟาร์มเหรียญก่อนกว่าตาหน้าเพราะว่าเราเพราะว่าไม่เราเราต้องฟาร์มเหรียญ
ไปไม่ถูก
มันเริ่มจับทาง
เราก็จับทางตัวเองไม่ถูกกัน
ปกติเล่นแต่กับคนเก่งๆมีแผนเนี่ยอันนี้
เจอแบบ
เหนือชั้นเหนือชั้น
ตาต่อไปกูยังไม่รู้ว่ากูจะเอาไปไหน
จองเห็นใบแล้วกัน
โอ้ย
ได้ไม่โดนแย่ง
เก็บแดงก่อนเก็บแดงก็เก็บมาเหรียญหนึ่งแล้วก็เอาเหรียญไหนอีกสองเหรียญ
เอาสิ่งที่เรายังไม่ค่อยมีอ่ะ
สีดำมา
นี่เราเราก็ดูในนี้ด้วยดิเผื่อเผื่อมันเป็นสต็อกที่แบบว่ามันมัน
น้ำเงินกระดำ
อ่ะ
เขียวห้านะครับ
เฮ้ย
นำมาแล้วสองแต้ม
โหนี่เขาเล่นสีเขียว
เขียวมาก
ไอช่อนอยู่นะทางเขาได้
สายเขียว
ดักไหมอ่ะอย่าเขาเอานะถ้าเกิดเราไม่เอาเขาต้องเอาไว้อยู่แล้ว
เขาเอาอยู่แล้ว
เขาเอาแล้วเขาได้ลุ้น
มาเอาดักไปเลยเชื่อกูดัก
เฮ้ย
ไม่เขาเพิ่งเขาเขียวหมดอ่ะเขาไม่เก็บเขียวเราอีก
เฮ้ยเราเก็บจากตรงนี้เขาเขาเอาไม่ทันหรอกใจเย็น
ๆเพราะเขามีแค่สอง
เออ
แต่แล้วแต่ประชาธิปไตยประชาธิป
ไตย
เป็น
อะไรอ่ะ
นี่นี่นี่ตัวนี้
ตอนนี้หรือว่าเป้าหมายเราไม่ชัดเจน
บล็อกบล็อกบล็อก
มึงหาความชัดเจนจากที่อะไรหกขวด
โอ้โหสบายเฉิบเลย
อะไรสบายครับ
ไม่มีอะไร
จะได้หยิบ ยังยังยังโอเค
คุณเกินหรือยัง
สามสี่ห้า
พอดี
พอดีเป๊ะเลยครับ
มันวางแผนแล้วว่ะ
เราว่าเก็บเพชรมาบ้างไหม
เก็บเพชรก็อ่ะสามอันถูกไหมทำอะไรไม่ได้
ไอ้ผืนนี้ดีดีมากเลยนะวางแล้วเหรียญกระดก
แต่จำทำให้หยิบง่าย
อ๋อทำให้หยิบง่าย
เนี่ยเห็นป่ะถ้ามันเรียบไปหยิบยากนี่กระดกนิดนึงหยิบง่ายปั๊บ
เอออ๋อ
ออกแบบมาแล้ว
ออกแบบมา
เล่นสองคนนี่มันเร็วนะแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เนี่ยคุณเนี่ยต้องคุณต้อง
คิดไม่ทัน
ต้องคิด
คิดไม่ทัน
คิดไม่ทันเลย
ต้องปล่อยเหรียญแล้วเพราะเขาเต็มสิบต้องปล่อยเหรียญ
ต้องปล่อยแล้ว
เขาทำอะไรไม่ได้แล้วปล่อยทิ้ง
ถูกต้อง
นั่นไง
เขาได้คุณเพชร
อ้าว
เขาทำถูก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียตาอันเดียวเสียตาอันเดียว
เออ
เสียตาอันเดียว
เราไม่ ไม่กะจะเก็บอะไรที่เป็นแบบอันเดียวกันบ้างไหมเผื่อได้คุณ
ก็นี่ไงสีแดง
นี่ไงมันต้องผสมหลายๆอย่างเออ
นี่อันนี้คือ
ชิบหายแล้วชิบหาย
เราได้ทุกสีอะไรลงมาก็ได้
เรียบร้อยแล้วว่ะ
อ้าว
เขาหยิบ
สบายเลย
เราเล็งอันที่มีคะแนนบ้างไหมอ่ะ
ตามตามโจ๊กบ้างฟังโจ๊กบ้างตอนนี้เราไม่ค่อยฟังโจ๊กเพราะในความรู้สึกไก่โจ๊กมันน่าจะดูดีที่สุดในพวกเรา
เออ
อย่างนี้ไหมอย่างนี้เรามีนี่เรามีเขียวสาม
มันไม่พอ
เหลืองยังอยู่นะเหลืองยัง
ได้ได้
มึงเกิด
เฮ้ยแต่หลิวว่าอย่าไปทับทางเขาเลยพี่เราทับทางเขาไม่ได้
แล้วเราทับเขาเลยได้ไหม
เฮ้ยถ้าอย่างนี้ฮะ
อ่ะได้แล้วเนี่ยเออ
อันนี้ไม่เสียดิ
คิดอะไรอยู่
เงินไม่เสียดิ
เสียเงินไม่เสีย
เสียเงิน
แดงไม่เสียเสียเสียแค่สีเขียว
เออแดงก็ไม่เสียด้วย
แดงก็ไม่เสีย
โอ้ย
เว้ย
มาคนเดียวเลยเหรอ
แม่งไม่
คุยอะไรแล้วหนาวอ่ะเออ
เสียเป็น
ไปคุยที่บ้านเออ
มาคนเดียว
ตอนแรกมากับเพื่อน
อ๋อแล้วนี่เราด้วย
เพื่อนหนีกลับไปหมดแล้ว
พอแล้วเล่นเกมมา
ไม่มีแฟนจริงๆมียัง
ยังไม่จบเลย
ถ้าเรากันอย่างเดียวเราจะไม่ได้เกิดเรา
แต่เราเกิดแต่อันนี้ไม่มีคะแนนเต็ม
เห็นว่าเพชรเก็บ
อันนี้ไหม
กลยุทธ์ที่กันดีที่สุดคือโจมตีครับ
อ๋อ
อันนี้ไหมอันนี้ไหม
หน้า
อันนี้ไหมกูชวนกูชวนอันเนี้ยไหม
เอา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 
เอามาทำไมมันใช้อะไรได้
เอามาเก็บเป็นแต้มไปก่อนเชื่อกูเหอะ
มันไม่มีแต้ม
เราสามแล้ว
มัน
เราสามแล้วไง
เดียวเอง
เออเสียแค่นี้
อ่ะไม่เอา
สามไง
นี่ไงเดี๋ยวได้ใบนี้ไง
และ
เออ
เพชร
แล้วตอนหลัง
โอ้โห
เออเปิดพี่ว่าเปิดเปิดเปิด
สบายเลยครับ
เปิดอย่างนี้
อยู่อยู่ทีมทีมผมแล้วนะ
อ่ะอ่ะไอ้น้อง
เพชร
เฮ้ย
ไปเลย
อะไรเก็บแล้วอ่ะ
เฮ้ยระวังระวังการ์ดแดงกับการ์ดเขียวเขานะ
เฮ้ยเออนี่ได้อยู่นะเนี่ยเนี้ย
เอาป่ะ
ได้คะแนนด้วย
หลายรอบ
เออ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 เอาป่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
เออ
คะแนนแรกมาแล้ว
แผนที่ดีเอาส่งอีเป้ยเนี่ยไปคุยกับเขาเขาจะไม่สนใจเราแล้วขโมยมาเออดีดี เขาไม่ได้ยินหรอกไม่ได้ยินเชิญครับตาคุณครับเราต้องเล่นเขียวสู้ไม่งั้นเขาเขาเขียวเยอะเขามีกำลังซื้อเยอะกว่า
เราเขียวสู้เขาไม่ได้อยู่
เฮ้ยเขาเก็บทุกสีแล้วนะ
เราเก็บมามันก็ดองได้แค่สามใบ
เราเก็บน้ำเงินกับเขียว
น้ำตาลน้ำตาลอีกหนึ่ง
เกิดวันไหน
หมอไปคุยกันต่อหลังร้านแล้วกัน
เอาเอาน้ำตาลนะ
ก็ดีอะดิ
น่าเสร็จแล้ว
นี่ครบเจ็ดนี่เขาเล่นอันนี้เลย
อุ้ยเหรียญหล่น
นี่เขาเล่นเลย
โอ้
โห
ยืนดูเหรียญเฉยๆครับเมื่อกี้
อ๋อโอเค
กูว่า
เสร็จเขาแน่
โน้ตโน้ต
มึงว่ากูจะได้ไหม
ได้
โน้ตโน้ตพี่เตือนก่อนว่าโน้ตอย่าเล่นกับไฟ
โอเค
นี่ก็สองไงก็นี่สอง
คุณดูดิโอ้ยอยากสลับที่กับเป้ยหรือเปล่า
มาแล้วตกใจ
เราเหนื่อยจะทับทางเธอแล้วอ่ะ
ใช้ได้ยัง
ทำไมอ่ะ
เราอยากจะทับเธอเลยอ่ะ
โอ้
ไม่ถ้าเราไม่อยากสามเจ็ด
ไม่มีเงียบเลย เอาเสียงจิ้งหรีดใส่ด้วยนะโอเค
เขาเอาอ่ะเขาเอาอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งแปลว่าเราเดาแผนเขาถูก
เออ
ตอนนี้พี่โน้ตดักไม่ได้แล้วเหลือเรา
กูว่านะ ตอนเนี้ยเราอ่ะต้องเอาอะไรก็ได้ที่มันเป็นคะแนนบ้างแล้วแหละ
เออจริง
กูพูดตั้งแต่ตาแรกแล้ว เราเล็งอันที่มีคะแนนบ้างไหมเราลองเล็งอันที่มีคะแนนบ้างไหมเราเล็งอันที่มีคะแนนบ้างไหม
อันนี้คุ้มนะ
อันนี้สองนะ
แต้ม
อันนี้สองแต้มนะ เอานะ
เอาเลยดิ
จ่ายสองนะ
แล้วก็
จ่ายสามจ่ายสาม
อันนี้
มาว่ะ
เฮ้ยคะแนนไม่ต่างนะคะแนนสามเราสามเหมือนกัน
เออ
สูสี
สีว่ะสูสีว่ะงั้นดำเนินแผนเดิมนะ
โอเค
ก็สรวนแดงต่อ
โอ้
สลวน
หนักเท่าไหร่
บางอันไม่ต้องตอบก็ได้
มัน
ไม่เบื่อเบื่อก็ไม่ต้องตอบ
สิบพอดีให้เขาสิบเหรียญแล้วเดี๋ยวตาหน้าเขาต้องจ่ายเหรียญ
เออจริง
ใช่ใช่ใช่เขาเขาคิดไว้ไม่เต็มที่ไงเขาคิดไว้เอ้ยเก็บเหรียญสิบเหรียญเท่านั้นไม่ได้
แต่มันเขียวเจ็ดมันเตรียมจะเปิดที่มันหยิบไปเมื่อกี้
เราเก็บเอา
เราต้องลุยของ
เฮ้ยเดี๋ยวเราดูการ์ดในมือว่าเราจะเปิดอะไรได้บ้างวันนี้มา
เปิดไม่ได้เลย
เปิดที่อะไรไม่ได้
อ่ะเก็บเขียวเหอะ
เก็บเขียว
เราเก็บเก็บน้ำตาล
เก็บนี่ไหมเงินไหม
เงิน
โอเคครับเชิญครับ
เชิญเลย
ทำอะไรได้
ทำอะไร เออเปิดเลย
เปิดดิอย่าเปิด
เปิดเปิดได้จริงเปิดแน่
เปิด
เอ้ยแน่จริงนี่หว่า
คนจริงนี่หว่า
พวกเรามีคนโคตรกุยเลย
แต่ก็ไม่จริง
เกิดเปล่า
เกิดไม่ได้
เกิดได้
เพชรไม่พอ
เปิ้ลไม่ขนเพชรมาเพิ่ม
เนี่ยเสียแดง
หาแถวนี้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาสายไหน
ตอนนี้สี่ไม่มีประโยชน์
อยู่มหิดลจริงๆเลยนะ
เฮ้ย
ไม่ดลฝั่งตรงข้ามเลยปะเอาถามไม่ตอบอุ้ยโน้ตถามไม่ตอบเลยอ่ะ
หญิงอ่ะทำไมหญิงอ่ะ
ก็บอกให้ไปคุยกันหลักล้าน
อันนี้คิดจริงแล้ว
จริงเหรอเนี่ย
เริ่มคิดจริงแล้วเนี่ย
เฮ้ยเป้ยเหรียญตกค่ะ
ไหนไหนไหนตก
อีกแล้ว
ช่วยหาหน่อยดิ
อันนี้ตกจริงๆไหมเนี่ยครับไหน
โอ้ย
ไม่มี
เฮ้ยเกิดอีกแล้วเหรอหรือว่าเราต้องรีบเกิดในดีเราจะได้ดักได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เราก็ยังดักได้อยู่มีแค่สองใบเอง
เราลุยอันนี้ไหมเมื่อกี้ที่ดูไว้เอ้ยไม่ใช่ดิอันไหนวะ
อันนี้แหละ
เออเอาไหมเพชรเราเล่นเพชร
อ๋อมา
เอาแล้ว
แล้วเว้ย
คุณโน้ต
คุณอยู่ยากแล้ว
เฮ้ยแต่เขามีแต้มห้านะเราต้อง
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
เราเดี๋ยวเราได้
เดี๋ยวเราทีเดียวบึ้มบั้มปั๊ม
อยู่แล้วใช่ไหมครับ
มั่นใจอะไรกันขนาดนั้นเชี่ยเออมองเหมือนกันอะไรวะ
นี่นี่ฟรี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 
เขียวแดงเขียวแดง
เสียเธอนะ
คณะอะไรนะ
จ่ายได้
ก็ได้
จั่วเหรียญไหม
บริหารธุรกิจครับวิทยาลัยนานาชาติ
เขาเรียนนานาชาติเหรอ เอ๊ยอย่างนี้ก็เก่งอังกฤษอะดิ
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เก่ง
I'm not good English นะ but my body language better นะ You can try นะ
You can try
Can I help you or do you want to help yourself?
โอเค
เฮ้ยเขาแต้มอยู่แล้วนะ
อุ้ยตกใจหมดเลย
แต่เราเฮ้ย
เกิดอีก
สิบแล้วนะครับเนี่ย
อ้าวสิบแล้วเหรอ
เนี่ยเกิดนี่
ชนะแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาสิบแล้วเหรอ
ใช่
เรารีบหาอะไรที่มีแต้มไหม
เราได้ปะ
หลิงว่าล่ะอันนี้อ่ะได้ไหม
ไม่ได้นั่นห้าเลยนั่นน่ะ
อันนี้ได้คะแนนหนึ่งเอาป่ะ
อ่ะเอาไป
ยังไงก็แพ้อยู่ดี
เฮ้ยเรามีตั้งหกคนนะเว้ยเปิ้ล
อะไรทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวคิดดีๆนะ
โดนอะไรครับ
คิดดีๆนะคุณลงอันนี้มาคุณพลาดเลยนะคุณพลาดเลยนะถ้าคุณคิดไม่ดีอ่ะ
ไปแล้ว
คุณโน้ต
แน่ใจเหรอ
เกมพลิกเลยนะ
เฮ้ย
แน่ใจเหรอ
เลขเก้าโน้ตไม่ใช่เก้านิ้วใช่ไหมเก้าโน้ต
เก้าโน้ต
จริงๆอ่ะเราควรจะเกิดก่อนเพื่อ
เราต้องเกิดสีดำดิเราต้องเกิดสีดำเพราะเรายังไม่มีสีดำจ่ายดำอันหนึ่ง
อ่ะเกิดแดงก่อนไหม
อ่าปังปัง
ต้องจ่ายดำกับแดง
แต่นี้จ่ายอันเดียวไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเพชรมาแล้ว
แดงด้วยดิ
แดง
งั้นเอาสีเขียวด้วยกันนะคะ
นี่ไงเห็นไหมขาวมาแล้วเราต้องการขาว
โอ้โห
เราต้องการน้ำเงิน
นี่เขาได้ noble แล้วนะอีกอันเดียว
ขามาแล้ว
ได้เลย
ฟรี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 อ่ะเลยถึงจ่ายิงไปจ้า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 ถึงจ้าโน้ต
เฮ้ยสีแดงโอ้เสร็จเขาแล้ว
ไม่เอาเขาไม่เอาหรอก
เขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่ชอบ
จองจองจอง
เฮ้ย
ทำไมเป็นคนแบบ
ขาวมาฟรีด้วย
ไปเลยเป็นไงแผนเราเป็นไง ให้เขาออกนี้ไป
เรารู้เวลาไปไป
เราต่อไป
แต้มแล้วเนี่ย
เฮ้ยนั่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แปดเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ตอนนี้ต้องมาสองอันนี้แล้วต้องมาสองอันนี้ต้องมาสองอันนี้
โอ้ยตามนิดเดียว
อ๋อเปิดการ์ดที่หมอบไว้
อ้าว
เฮ้ยได้ noble
เกินปะเนี่ย ชนะแล้วดิ
ชนะแล้วด้วย
ชนะเหรอ
จ้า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 
เชื่อคนนี้
แพ้แล้วแพ้เหรอ
แต่เมื่อกี้ยังจ้าจังใจเลยตอนนี้เมื่อกี้
เฮ้ยพี่
เอามาทำเมียอะไร
เราบอกกับกล้องที่ว่าเราเนี่ยอ่อนให้
เราอ่อนให้อ่อนให้
เราอ่อนให้คือเป็นอย่างนี้เกมเนี้ยมันควรจะต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะเราหกคนถ้าเราชนะปุ๊บ
เราจะขี้โกงมากเลยนะ
เราจะดูว่าเฮ้ยเราลุมเขาหรือเปล่า
ไม่ดีไม่ดี
ใช่เพราะฉะนั้นเกมที่ออกมาแบบนี้เป็นเรื่องปกติ
จริง
ตอนเนี้ย
แล้วเขาว่าเป็นผู้ชนะเราจะไม่ให้เขาชนะแพ้เราไม่ได้ถูกป่ะ
ผมมีผมมี
ไอ้นี่นี่มันโกงเขาอีกแพ้เหรอมันโกงขนาดนี้ยังแพ้อีกเหรอ
อะไรนะอะไรนะ
ผมมีพี่เป้ยเป็นกำลังใจ
โอ้ย
นี่ขนาดไอ้เป้ยมันชวนคุยตลอดมันดูมันดิ
เกมนี้ถึงเราจะพ่ายแพ้โน้ตไปไม่แน่เราอาจจะได้คนเพิ่มเข้ามาในทีม
ให้เขามาอยู่แก๊งเรา
ใช่
แล้วใครจะต้องออกไปหรือเปล่า
มึง
กูไม่ทำพูด
ไม่ได้วะ
อุ้ยเหรียญล่อน
อีกแล้วเหรอ
ไม่
โอ้ย
จบเกมเลย
ก็จบกันไปแล้วครับกับเกม Splendor ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณโน้ตด้วยครับแชมป์ Splendor
เก่งมากหล่อด้วย
เก่งจริง
แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการ
บอร์ดเกมไนท์
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้ปรบมือ
สวัสดีครับ วันที่ สาม เมษายนนี้นะคะ พบกับพวกเราแก๊ง
บอร์ดเกมไนท์
กับกิจกรรมบอร์ดเกมไนท์สัญจรครั้งที่สอง
เจอกันที่ร้านบ็อกแอนด์บูแถวมอเกษตรกับเกมที่มีชื่อว่า
Camel Up
หรือชื่อภาษาไทยว่า
เจ้าโอจ๋าหนีข้าทำไมแฮมแฮมแฮม
อ่าคราวที่แล้วได้เอกสัญจรครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราอาจจะพลาดท่าไปนิดนึงครับ
เละตุ้มเป๊ะมากไม่พลาดไม่นิด
ไม่นิด
แต่ครั้งนี้เราไม่ยอมแน่
เรายอมให้อะครั้งที่หนึ่งอะครั้งเนี้ยเราเอาจริง
ซ้อมหนักมากหรือว่าไง
ใช่
โอ้ยส่งมาไม่คิดเลยอ่ะ
ส่งผิดคน
ควรจะส่งอย่างน้อยควรจะส่งหาไอ้เป้ยหรือไม่กิน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องใหม่แล้วอย่างนี้แหละก็คือมาเจอกันละกันวันที่สาม
คิดต่างไปทางอื่น คิดหื่นมาทางนี้ เกี่ยวไหมวะ
พี่โทรหาพี่อย่าโทรหาใคร
หลงทางยังหาเจอหลงเธอให้ทำไง
อ้าวไม่คนอื่นแข่งเราสองคน
คิดไม่ออก
พอแล้ว
อย่าลืมมาเจอกัน
ห้าสี่สามแล้วพบกันนะคะบ๊ายบาย